สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่อินทนนท์มากันหลายวันแล้วนะคะ สังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมคะ ที่อินทนนท์นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นอุทยานแห่งชาติแล้ว ก็ยังเป็นบ้านของผู้คนมาช้านานค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนชาวปากาเกยอที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย วันนี้จ๋าจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวิถีชีวิตชาวปากาเกยอกัน เราไปเริ่มกันที่บ้านผาหมอนที่ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของการทอผ้ากันค่ะ เนี่ยค่ะบนดอยอินทนนท์เนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีธรรมชาติสวยงามให้เราได้ชมกันแล้ว ที่นี่ก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยนะคะของคนในชุมชนเนี่ยก็เป็นพันๆคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาอยู่กันที่บ้านผาหมอนค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นชุมชนของชาวปาเกยอนะคะ ก็จะมีวิถีชีวิตนะคะที่น่าสนใจ และก็จ๋าเนี่ยปกคิดว่าอย่างหนึ่งนะที่เราแบบว่าจะสามารถเรียนรู้นะคะ วิถีชีวิตของเขาได้ก็คือจากการแต่งกายนั่นเอง วันนี้เราก็เลยจะมาเยี่ยมชมนะคะ กลุ่มหัตถกรรมของบ้านผาหมอนกันค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ๆแม่ๆเขาน่าจะรอกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกลุ่มหัตถกรรมกันค่ะ นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนึกบาๆก็ไง
ค่ะนี่เลยค่ะพี่ๆจากกลุ่มหัตถกรรม
<laughs> สวัสดีค่ะ สตรีบ้านผาหมอนค่ะ
นี่เลยโอ้โหกำลังนั่งทำ ทอผ้ากันอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ก็สวยเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นเครื่องประดับค่ะ
เครื่องประดับ นี่
ต่างห
สวยๆต่างหูเนาะเนี่ยดูสิ
ู
งานแบบว่าเป็นงานปักนะคะ พี่เขากำลังนั่งปักอยู่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้พี่ปราณีช่วยแนะนำดีกว่าว่า
ได้ค่ะ
กว่าเราจะได้ผ้าทอสวยๆแบบนี้มีขั้นตอนยังไงกันบ้างนะคะไปงั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะได้ใส่เป็นผ้าเป็นผืนอย่างเงี้ย เราจะมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด 4-5 ขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ายนะคะ ด้ายที่ยังไม่ได้ทอนะคะ แล้วก็ เราก็จะมากรอเนาะ เราจะมากรอให้ได้เป็นม้วนอย่างนี้ค่ะ
ด้วยเครื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะมากรอด้วยเครื่องกรอด้าย
ให้ได้เป็น
ให้ได้เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก้อนแบบนี้ กลมๆแบบนี
กลมๆห้ลากสีพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานค่ะ พอกรอได้เสร็จ
เราได้เสร็จแล้วเราก็ต้องมา
เราก็จะไป
ขึ้นเครื่องทอ
ขึ้นเครื่องทอตรงน
ขึ้นเครื่องทอแต่ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าทาเบอะเนาะ
ี้ ทาเบอะ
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 ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ลายสวยๆเราก็ต้องทำไม้หลัก
อ
ไม้หลักหืลายๆหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่3
ม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนั่งทอแล้วทีเนี้ย เราจะได้ผ้าเป็นผืน ก็จะอยู่ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ <laughs> ใช่
ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการทอนะคะ
การทอค่ะ
เนี่ยอยากให้ดูเครื่องทอผ้าเขาก่อนเขาเรียกว่าเป็นการทอแบบ
กี่เอวค่ะ
กี่เอว
กี่เอวซึ่งเป็นเครื่องทอ
เอวจริงๆนะอยู่ด้านหลังนี่ใช่ไหมคะ
มันจะมีแผ่นคาดเอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ซึ่งจะทอหน้ากว้างกว่า12นิ้วไม่ได้
ค่ะ
จะทองกว้างสุดก็คือจะอยู่ที่12นิ้วถ้าเกิดว่าใครทอไม่เป็นนะถ้าเป็นสมัยก่อนจะไม่มีแฟนเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่
มางั้นจ๋าต้องลองแล้วแหละเนาะ
<laughs>
ไม่ได้แล้วแบบนี้เดี๋ยวขึ้นคานค่ะ <laughs> ตายแล้ว <laughs>
นั่งเลย
ต้องนั่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เหยียดขาค่ะ
เอาต้องเหยียดขาด้วยแม่ขายิ่งแข็งๆอยู่
ใช่
นี่
ก็ใช้ทะเบียนนะ
อันนี้
อุ๊ยขอโทษจ้ะ
ค่ะแล้วก็
มันก็ดีใจ
ไว้ข้างหลัง
ทำเอวอ่อนๆหน่อยนะ
แข็งมากเลย <laughs> ตัวแข็งมาก นึกว่าเรียนโยคะ
อ้าว ยกอันนี้ขึ้นทำเอว้อ่อนๆ
ยกอันนี ฮะ
ก็เอาแบบนี้
อ่อนอย่างเงี้ย
แบบนั้นแหละ
อ่ะ
เราต้องโยกมาข้างหน้า
แล้วก็
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเอามืออีกข้างนี้
มือข้างนี้จับข้างนี้อันเนี้ยอันนี้จับอันนี้แล้วก็เอาออกเลยดึงออกดึงออก
จับ แล้วก็ เอาอ่อนเลยค่ะดึงอ่อนเลยค่ะ
อันนี้ดึงออก
ใช่แล้วก็ ใส่เข้าไป
นี่ดึงลงมา
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ใส่ตัวนี้
ใส่เข้าไป
ใส่ตรงนี้
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตัดชิ้น การตัดผ้าเป็นชิ้นๆนะคะ
อันนี้คือที่เราทอมาจะได้เป็นผืนแบบนี้ใช่ไหมคะ
พี่ซู ใช่ได้เป็นผืนแบบนี้พี่ซูเอากรรไกรมาให้หน่อย
นี่ แบบนี้เลยอ่ะ
แบบนี้เลย
เนี่ยยาวๆแบบเนี้ย
ใช่
เราก็จะได้เหมือนเป็นผ้า 2ชิ้นแล้วเนาะ
2 ชิ้น เสร็จแล้วทีนี้ก็คือเราก็มาเย็บประกบกัน
ค่ะ อืม แบบนี้เหรอคะ
มันก็จะกลายเป็นผ้าหนึ่งผืนอย่างนี้นะ
นี่เหมือนเป็นเสื้ออันนี้เป็นเสื้อใช่ไหม
เป็นเสื้อ ค่ะ
นี่แบบนี้เลย
อันนี้ก็จะได้รอบอก40 นิ้วพอดีใช่ค่ะ
40 นิ้ว อันนี้ก็ใช้เวลานานใช่ไหมคะกว่าจะได้มา
นานค่ะ ใช่
1ตัวแบบนี้เพราะมันเป็นงานแบบละเอียดมาก
ใช่ ผ้าทอของที่นี่เหมาะกับคนสวย
โอ้โฮ
ถ้าอยากซื้อซื้อที่ไหนได้บ้างคะ
ๆซื้อได้จาก ร้านของโครงการหลวงอะค่ะ แล้วก็ออนไลน์ก็มี
อื มไม่น่าเชื่อนะคะว่ากว่าจะเป็นเสื้อให้เราใส่แต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแถมแต่ละขั้นตอนก็ต้องใช้ความชำนาญตอนแรกว่าจะขอทำเสื้อเองสักตัวแต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนแผนพาทุกคนไปเรียนรู้อีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวปากาเกยอกันที่อีกหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านอ่างกาน้อยกันค่ะที่เนี่ยเป็นแหล่งปลูกผักเมืองหนาวที่สำคัญของโครงการหลวงมีผลผลิตตลอดทั้งปีเลยนะคะซึ่งที่แรกที่จะไปกันก็คือแปลงผักเมืองหนาวที่เขาบอกว่าเป็นราชินีผักใบเขียวค่ะ พี่เขาบอกว่าแป๊บเดียว ดูเส้นทางของเราซะก่อน เรากำลัง บุกป่าฝ่าดงตามหาแปลงผัก หญ้าหางกระต่าย นี่ระหว่างไปแปลงผักเราเจอ หญ้าหางกระต่ายจำได้ไหมคะที่เขาจะชอบเอาไปย้อมสีกันแบบเป็นสีสันสวยๆแล้วเอาไปตกแต่งบ้านนะ เนี่ยเต็มเลย น่ารักเนอะ อันนี้เรากำลังจะไปแปลงผักจริงๆใช่ไหม หลังจากบุกป่าฝ่าดงข้ามลำธารแล้วนะคะเราก็มาชมแปลงผักของชาวบ้านที่นี่กันค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแปลงผักนะคะของชาวบ้านที่โครงการหลวงเขาสนับสนุนอยู่นะคะซึ่งที่นี่เขาก็จะปลูกผักหลายชนิดนะ แตกต่างกันไปตามฤดูนะคะหรือว่าช่วงนี้เนี่ย พืชผักชนิดไหนที่กำลังเป็นที่นิยมเนี่ยนะคะก็จะนำมาปลูกกันเนาะเพราะว่าที่เนี่ยนะคะอย่างของโครงการหลวงเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแนวการตลาดนำการผลิตนะคะก็คือพอแบบตลาดต้องการเนี่ยเขาก็จะส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะผลิตกันอย่างตอนนี้ก็นี่เลยค่ะที่เรียกว่ากำลังฮอตฮิตที่สุดเลยก็คือเคลนะคะหรือว่าคะน้าใบหยิกเองนี่ ดูต้นนี่แบบฟูๆเลยอ่ะโห นี่ใบแบบว่าสวยงามกันเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยที่สำคัญก็คือเป็นผักปลอดสารพิษด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองชิมหน่อยละกัน นี่เด็ดมาแบบนี้เลยนะคะ ชิมแล้วนะ กัดไปคำแรกคือเป็นผักที่ไม่มีความขมเลยนะคะ แล้วก็กรอบ มันน่ะ เนี่ย ทานได้เลย ก็เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆนะต่างชาติเนี่ยที่ต่างชาตินะคะเขาก็จะฮิตกันมาหลายปีแล้วแหละสำหรับผักคะน้าใบหยิกแบบนี้นะคะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเราก็เพิ่งมาฮิตกันเมื่อประมาณปี2ปีนะคะ ที่นี่เขาก็เลยเริ่มปลูกกันค่ะ แต่ว่าปลูกแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผักใบเขียวกันด้วย เพราะว่าโอ้โหสารอาหารแร่ธาตุวิตามินเนี่ยมาเต็มเลยนะคะ เรียกว่าดีต่อสุขภาพมากๆเลยละค่ะ และนี่โอ้โห สวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวขออยู่ต่ออยู่ชิมน้องเคลกันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปแปลงอื่นกันต่อค่ะ แปลงผักที่เรามากันในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแปลงผักปลอดสารพิษค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องปลอดสารพิษ เพราะว่าที่นี่ค่ะที่จ๋านั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นต้นน้ำนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นต้นน้ำเป็นต้นของแหล่งน้ำของคนบนดอยนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นต้นน้ำของคนไทยทุกๆคนเลยละค่ะ นี่แหละนะคะ สาเหตุที่ว่าทำไมที่นี่ถึงจะต้องเป็นแปลงผักปลอดสารพิษค่ะ
ได้ชมแปลงผักเคลที่สายรักสุขภาพห้ามพลาดกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปที่อีกแปลงหนึ่งค่ะ เราจะเห็นได้ว่าโครงการหลวงเขาสนับสนุนให้ชาวบ้านปลูกพืชที่หลากหลายมาก และที่สำคัญเขาให้การตลาดนำการผลิต เพราะฉะนั้นถ้าของดีมีคุณภาพ โครงการหลวงมารับซื้อถึงที่เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาที่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ของชาวบ้านตรงนี้ค่ะอยู่ที่บ้านอ่างกาน้อยนั่นเอง เนี่ยมองไปด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นเหมือนเป็นแอ่งเนาะ แล้วมองไปเป็นขั้นๆแบบนี้เหมือนนาขั้นบันไดเลยนะคะ เพราะว่าตามปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะปลูกข้าวกันเนี่ยเราก็เลยเห็นแบบว่าเป็นขั้นๆแบบนี้ แต่ช่วงไหนที่ไม่ได้ปลูกข้าวเนี่ยนะคะ เขาจะปลูกผักอื่นๆ หรือว่าจะเป็นพวกดอกไม้พืชเมืองหนาวอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยด้านล่างเห็นเขาปลูกผักกันเต็มเลย น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าว่าเขาปลูกอะไรกันบ้างค่ะ นี่และตรงด้านหน้าจ๋าตรงนี้นะคะ ก็คือแปลงกะหล่ำปีหัวใจ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ มาดูใกล้ๆ โอ้โห ต้นโตเลย เขาบอกว่าตรงนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนกะหล่ำปีหัวใจที่ปลูกกันหลายแปลงตรงนี้เลยค่ะ เป็นอีกพืชหนึ่งนะที่เขานิยมปลูกกันที่นี่นะคะ ก็เมื่อกี้ลองสอบถามชาวบ้านดูเนาะเขาบอกว่าแปลงตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะใช้เวลาปลูกประมาณ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือน เก็บเกี่ยวแล้วก็น่าจะได้ประมาณ 6,000 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีพืชอีกหนึ่งชนิดที่อยากให้ทุกคนได้ชมกันอยู่ทางด้านหลังจากตรงนี้ เขาบอกว่าถ้าเก็บเกี่ยวนะ จะได้ถึง 30,000 บาทเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงด้านนี้กัน ต้นเซอรี่หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูกันใกล้ๆ ต้นเซอรี่หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งนั่นเองนะคะ โห พอมาดูใกล้ๆแล้วต้นใหญ่มาก ใบแบบฟูๆเลย เขาปลูกได้สวยมากเลยนะคะที่เนี่ย ก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปว่าแปลงตรงนี้ ประมาณ 30,000 บาทนะคะสำหรับเกษตรกร โอ้เห็นว่าใบเขาฟูแล้วเนี่ย ส่วนที่เขาเอาไปใช้ทำอาหารก็คือก้านเนาะก้านใหญ่มากเลย โอ้โหสมบูรณ์มากเลยนะคะ เห็นว่าราคาดีแบบนี้ปลูกสวยงามแบบนี้ จริงๆก็ไม่ได้ปลูกง่ายๆนะ เพราะว่าต้องมีเรื่องของอากาศภูมิประเทศด้วยนะคะ หรือว่าการดูแลต่างๆ นี่แหละค่ะ แปลงผักที่เราแวะมาเที่ยวชมกันตรงนี้ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่เห็นน่ารักตะมุตะมิอย่างนี้นะคะ นี่เลยหญ้าหางกระต่ายค่ะ ที่เราแบบว่าจะเห็นเวลาเขาเอาไปทำเป็นแบบดอกไม้แห้งเนาะเอาไปประดับนะคะ เวลาจัดช่อดอกไม้จัดแจกันอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาก็ปลูกเหมือนกันค่ะ แปลงตรงนี้สวยมากเลยทุกคนดูสิด้านหลังจ๋าเต็มไปด้วยสีขาวของดอกหางกระต่ายเต็มเลยนะคะ โอ้ เดี๋ยวจะบอกว่ามานั่งตรงนี้คือแบบมันน่ารักมากๆเลย เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ ผลิตผลเป็นผักเป็นเขาเรียกว่าไงไม่ใช่ของกินเนาะเขาก็ปลูกเหมือนกันนะคะ ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกกันค่ะ ก็จะปลูกสลับสับเปลี่ยนไปข้อดีก็คือชาวบ้านมีรายได้ตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ
พี่ๆที่นี่ใจดีมาก ให้ผักพวกเรามาเยอะมากค่ะ ตอนนี้มีผักเคลกะหล่ำเซเลอรี่ และยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าให้เดินตามทางมาอีกนิด แล้วเก็บมะเขือเทศไปชิมได้เลย พี่ๆเขาบอกอีกด้วยนะคะ ว่ามะเขือเทศที่เนี่ยขึ้นชื่อมาก แต่ละปีสร้างรายได้หลายสิบล้านให้คนที่นี่ค่ะ
เนี่ยนะคะถ้าพูดถึงพืชหลักที่ปลูกกันบนดอยอินทนนท์นะคะ ก็ต้องนี่เลยมะเขือเทศค่ะ นี่ลูกโตๆแบบนี้นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะปลูกกันสองสายพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ลูกเล็ก ๆ และก็นี่ค่ะ ลูกโตๆแบบนี้มะเขือเทศโทมัสนั่นเองนะคะโอ้ ดู ลูกโตแบบออกผลแบบดกมากดู เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นพืชหลักของที่นี่ก็เพราะว่าเนี่ย ชาวบ้านบนนี้เขาปลูกกันเยอะมากๆนะคะ ปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตดีแบบนี้เพราะว่าน้ำหนักดี ผลสวยทนโรค ส่วนคนกินอย่างเราเนี่ยนะคะ ก็ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนวิตามินนะ มีแร่ธาตุต่างๆนะคะ ที่สำคัญก็เนื้อเนียนอร่อยด้วย เนี่ยโอ้โห ทำไมมันลูกโตแบบนี้ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมลองดู นี่เขาก็จะเก็บกันตอนที่ลูกเป็นออกสีแบบว่าส้มๆแบบนี้แหละนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเด็ดมาให้ดูกัน นี่ค่ะมะเขือเทศโทมัสลูกโตๆสวยๆแบบนี้เลย ใหญ่มากๆเลยค่ะโอ้เนี่ยเทียบกับมือจ๋า คือเขาก็จะเก็บนะส่งโครงการหลวงนะคะ ก็จะเป็นสีออกส้มๆแบบนี้แหละนะ ถ้าแดงๆเนี่ยมันก็จะสุกเกินไปก็อาจส่งไม่ได้นะคะ แล้วก็เห็นแบบว่าเนี่ยโอ้โหอุดมสมบูรณ์แบบนี้เพราะว่าเขาปลูกกันส่งขายกันเป็นตันๆ เขาก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยปลูกกัน เก็บไปได้ถึง 14 ตันเลยนะคะ หรือว่าทำเงินไปได้เกือบ 30 ล้านบาทเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยงั้นเดี๋ยวเรามาเก็บ มะเขือเทศตรงนี้นะคะ ไปรวมกับผักแปลงอื่นๆที่พี่ๆเขาให้มา ไปหาพ่อครัวที่ฝีมือเด็ดในหมู่บ้านทำอาหารให้เราทานกันค่ะ นี่เห็นมะเขือเทศลูกโตๆสวยๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะมะเขือเทศหรือว่าผักทุกแปลงที่เราไปเยี่ยมชมกันมาในวันนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะอยู่ภายใต้มาตรฐานแกบหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานอาหารปลอดภัยนั่นเองนะคะที่จะมีการควบคุมดูแลกันตั้งแต่การปลูกการดูแล การเก็บเกี่ยวคือจะมีเจ้าหน้าที่เขามาคอยเช็คตรวจสอบนะว่ามีความปลอดภัยมีการใช้สารเคมียังไงอันตรายไหมด้วยนะคะถึงได้ผลผลิตสวยๆแบบนี้มาให้เราได้ทานกันเรียกว่าโอ้โหตรวจสอบได้ด้วยนะว่ามาจากสวนไหนใครปลูกนะคะนี่แหละค่ะผักที่เราได้ชิมกันสดๆแหม่ สุดยอดเลยค่ะ
ตอนนี้ใกล้จะถึงจุดหมายสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้ค่ะ เพราะเรามีนัดกับพี่ชาลีที่จะมาสอนเราทำกับข้าวแบบชาวปกาเกยอแท้ๆเลยค่ะ
ตอนนี้จะมาที่โฮมสเตย์นะคะในบ้านอ่างกาน้อยค่ะเป็นบ้านของพี่ชาลีซึ่งเขาเป็นชาวปากากยอในชุมชนนี้ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พี่ชาลีเจ้าของบ้านของเรา
ครับ
วันนี้จะพาเรามาดู เปิดบ้านเลยนะต้อนรับเรานะคะมาดูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่แบบว่าเนี่ยเข้ามาใจกลางบ้านแล้วก็เจอเตาแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ
อันนี้คือเป็นภูมิปัญญา
เป็นภูมิปัญญาของปากยอ
อ๋อ เราจะเห็นแตกต่างจากที่อื่นเลยอะปกติครัวก็จะอยู่หลังบ้านหรือบางทีครัวจะแยกออกไปแต่ว่าอันนี้ครัวอยู่กลางบ้านเลย
จะ ครับ ครับ อยู่กลางบ้านพอดีเลยฮะ
นี่ค่ะได้ข้าวมาแล้วเดี๋ยวเรามาซาวข้าวกันก่อนซาวน้ำ
ซาวน้ำแล้วก็เทออกก่อนนะฮะ
ซาวน้ำ ข้าวก็คือเป็นข้าวจากบนดอยเลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ
ข้าวบนดอยข้าว พันธุ์ปากยอเรียกว่าบูโปโล
โอ้โห
เป็นข้าวพันธุ์พื้นบ้านแบบดั้งเดิมนะฮะ
ไป เดี๋ยวเรายกเข้าไปในเตาด้านใน
ออกไปที่เตาไฟฮะ
ตั้งไฟแล้วนะ
ตั้งไฟ
แบบนี้เลย ต้องปิดฝาด้วยไหมคะ
รอให้มันเดือดก่อนฮะเดือดเสร็จปุ๊บก็ให้ค่อยปิดฝา
ตอนนี้ก็คือให้เดือดก่อน
วิธีการหุงข้าว ปากยอคนเฒ่าผู้แก่เขาบอกว่าต้องตั้งให้เสมอกันฮะ
อันนี้เสมอไหมคะ
มันจะเอียงนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวไม่สุกไม่ได้กินแล้วนะ
ถ้าคนที่ตั้งหม้อเอียงแสดงว่าใจไม่ตรง <laughs>
ว้ายแต่แล้วเราเป็นคนใจไม่ตรงเหรอเนี่ยงานนี้
เพราะฉะนั้นต้อง
โอเคเดี๋ยวให้พี่ชาลีช่วย
ปรับให้ตรงฮะ ตรงนี้
ตั้งหม้อให้ตรง
ต้อง
เป็นคนจิตใจเที่ยงตรง
ตรง ใจตรง ครับ
วันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างคะ
มีเมนูตับเพาะ
ตาเพาะ
ตับเพาะแล้วก็
ตาเพาะคือ
แกงข้าวเบอะ
แกงข้าวเบอร์
ข้าวเบอะ แบบปลากระยอ แล้วก็มีผัก
ค่ะ
ไซโยเต้ มุสโต
เมื่อกี้ไปเก็บมาสดๆเลยเนาะผักไซโยเต
ที่ไปเก็บมาเมื่อกี้ แล้วก็มีมุสโต
้ มิซาโตะ
มุสโต
ฟัง เหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่นไหมจริงๆคือ
น้ำพริก
น้ำพริกปากกาเกยอค่ะ
น้ำพริกปลากระยอ คุณจ๋าลองชิมฝีมือตัวเองนะครับอันนี้ตับเพาะ
ตาเพาะๆหรือว่าแกงข้าวเบอ
แกงข้าวเบอะปลากระยอแล้วก็
ร์ ที่เราทำกัน
อันนี้เป็นผัด ยอดมะระยอดมะระ
ผัด ไซโยเต
ยอดไซโย้เต้
เนี่ยเพิ่งไปเก็บมาเลยใช่ไหมคะ
เพิ่งมาเก็บมาที่สวนแล้วผัก
โอเค แล้วก็นี
สลัดที่สวนน้ำพริกมุสโต
้ มิซาโตะ
มุสโตสกอตชี่
โอ้โห
น้ำพริก
มิซาโตะสกอชิ
<laughs>
น้ำพริกปลากระป๋องมะเขือเทศนะคะ
แล้วก็มีส้มตำด้วย
โอ้อันนี้เป็นเมนูพิเศษด้วยส้มตำ
<laughs> ส้มตำ
สตรอเบอรี่เนาะ เป็นผลิตผลจากบนดอยเลยนะคะ นี่ต้องทานกับข้าวด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ข้าวเบอะ นี่ น่าทานไหม หอมมากอ่ะชิมแล้วนะ อร่อยมาก คือมันเป็นแบบ นุ่มๆแล้วทุกอย่างมันเหมือนเข้ากันไปหมดเลย เพราะว่าเราแบบว่าผสมเนาะทั้งข้าวทั้งผักทั้งหม
ทั้งผักทั้งข้าว ทั้งเนื้อู
นะคะ เมนูต่อไปน้ำพริกกันสักหน่อยแล้วกัน
มุสโต
มิซาโตะ สโกชิ
มุสโตสกอตชี่
นี่ภาษาปากกายอจริงๆหรือเปล่านึกว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่โอ้โห นี่สีแดงๆเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวจะลองชิมมิซาโตะให้ดู
มุสโต
รสชาติแบบ จัดจ้านเผ็ดถึงใจ
เผ็ดอร่อย
ต้องใช้คำว่าแซ่บมาก เนาะต้องทานกับผักที่เรา
ผักสด
สดๆเด็ดมานะคะโอ้ ย
อืม
อันนี้นะคะก็คือบรรยากาศการมาเที่ยวบนดอยอินทนนท์เนาะเราทำให้เราได้มาเห็นหลายๆอย่างได้มาเห็นเกษตรกรนะคะการปลูกผักต่างๆที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะแล้วก็ได้ต่อยอดพัฒนาขึ้นมาด้วยเนาะและที่สำคัญก็ได้มาชมภูมิปัญญาของชาวปากเกยอด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณพี่ชาลีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจ๋าขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ อร่อยอ่ะ ทานข้าวกันค่ะ
<laughs> ครับ